วิธีเข้าใจตนเองเข้าใจคนอื่นเข้าใจชีวิต ชีวิตคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และความซับซ้อนบางครั้งเราอาจรู้สึกว่าตัวเองหลงทางในโลกที่วุ่นวาย และเต็มไปด้วยความคาดหวังจากคนรอบข้างแต่ถ้าเราหยุด และตั้งสติสักนิดเราอาจพบว่าความเข้าใจชีวิต เริ่มต้นจากความเข้าใจตนเอง และเมื่อเราเข้าใจตัวเองดีพอเราก็จะเข้าใจคนอื่น และโลกใบนี้ได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ข้อ 1 เริ่มต้นจากตัวเอง การเข้าใจตนเองเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ในการเข้าใจชีวิต เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครต้องการอะไร หรือมีจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไรเราก็จะยากที่จะเข้าใจคนอื่น หรือสถานการณ์รอบตัว รู้จักตะนองพรการสัง การสังเกตตนเองเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความอดทนลองถามตัวเองด้วยคำถามง่ายๆ เช่น ฉันชอบทำอะไรที่สุด อะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขหรือเศร้า ฉันมีปฏิกิริยาอย่างไรเมื่อเจอปัญหา การสังเกตตัวเองจะช่วยให้เราเห็นรูปแบบความคิดและพฤติกรรมของตัวเองชัดเจนขึ้นตัวอย่างเช่น หากเราสังเกตว่าตัวเองมักรู้สึกเครียด เมื่อต้องทำงานภายใต้ความกดดัน เราอาจพบว่าตัวเองต้องการเวลาพักผ่อนมากขึ้น หรืออาจต้องฝึกการจัดการความเครียด ยอมรับทั้งด้านดีและด้านที่ต้องพัฒนา ทุกคนมีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนการยอมรับตัวเองในทุกด้านไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งจำเป็นเพราะเมื่อเรายอมรับตัวเองได้เราก็จะไม่ต้องปิดบังหรือรู้สึกไม่มั่นใจ และสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างแท้จริง ลองเขียนรายการจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองออกมาตัวอย่างเช่น จุดแข็ง ฉันเป็นคนมีระเบียบและตรงเวลา จุดอ่อน ฉันมักกังวลมากเกินไป เมื่อเรารู้จักตัวเองดีขึ้นเราก็จะสามารถใช้จุดแข็งเพื่อช่วยเหลือตัวเองและคนอื่น และพัฒนาจุดอ่อนให้ดีขึ้น ฝึกการฟังเสียงภายใน บางครั้งเรามักถูกเสียงของคนรอบข้างหรือสังคมกลบเสียงภายในของตัวเอง ลองหาเวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆฟังความรู้สึก และความคิดของตัวเองอย่างแท้จริง การฝึกสมาธิหรือการเขียนไดอารี่เป็นวิธีที่ดีในการฟังเสียงภายในตัวอย่างเช่น ลองเขียนความรู้สึกของตัวเองทุกวันก่อนนอน เราอาจพบว่ามีบางสิ่งที่เรากังวล หรือต้องการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ข้อ 2 เข้าใจคนอื่นผ่านการเอาใจเขามาใส่ใจเรา เมื่อเราเข้าใจตัวเองดีพอเราก็จะเริ่มเข้าใจคนอื่นได้ง่ายขึ้น เพราะมนุษย์มีพื้นฐานความรู้สึกและความต้องการที่คล้ายกัน ฝึกการฟังอย่างตั้งใจ การฟังไม่ใช่แค่ได้ยินเสียงแต่คือการรับรู้ความรู้สึก และความต้องการของคนที่พูดลองฟัง โดยไม่ตัดสิน หรือคิดเตรียมคำตอบไว้ล่วงหน้า ตัวอย่างเช่นหากเพื่อนมาเล่าเรื่องปัญหาที่ทำงานให้เราฟังแทนที่จะเสนอคำแนะนำทันทีลองฟังให้จบก่อนและถามคำถาม เพื่อให้เพื่อนได้พูดออกมาเช่น เธอรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้น มองโลกผ่านมุมมองของคนอื่น ทุกคนมีประสบการณ์และมุมมองที่แตกต่างกัน การพยายามเข้าใจว่าทำไมคนอื่นคิดหรือทำแบบนั้น จะช่วยให้เราเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น และลดความขัดแย้งได้ ลองนึกถึงสถานการณ์ที่เราไม่เห็นด้วยกับคนอื่น ตัวอย่างเช่น หากเพื่อนของเราเลือกเส้นทางชีวิตที่แตกต่างจากเราแทนที่จะตัดสินลองคิดว่าเพื่อนอาจมีเหตุผล หรือประสบการณ์ที่ทำให้เขาตัดสินใจแบบนั้น เรียนรู้ที่จะให้อภัย การเข้าใจคนอื่นไม่ใช่แค่การเข้าใจเหตุผลแต่รวมถึงการยอมรับว่าทุกคนสามารถทำผิดพลาดได้การให้อภัยคือการปล่อยวางและเดินต่อไป การให้อภัยไม่ใช่การลืมสิ่งที่เกิดขึ้นแต่คือการเลือกที่จะไม่เก็บความเจ็บปวดนั้นไว้ในใจตัวอย่างเช่น หากมีคนทำร้ายความรู้สึกเราการให้อภัยคือการยอมรับว่าเขาอาจไม่ตั้งใจหรือไม่รู้ตัว ข้อ 3 เข้าใจชีวิตผ่านการยอมรับความไม่แน่นอน ชีวิตไม่ใช่เส้นตรงที่ราบเรียบแต่เป็นเส้นโค้งที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การเข้าใจชีวิตคือการยอมรับว่าบางสิ่งเราไม่สามารถควบคุมได้ เรียนรู้จากความล้มเหลว ทุกความล้มเหลวคือบทเรียนที่มีค่าแทนที่จะโทษตัวเองหรือคนอื่น ลองมองหาสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากเหตุการณ์นั้น ตัวอย่างเช่นหากเราสอบไม่ผ่านลองคิดว่า เราสามารถปรับปรุงวิธีการเรียนหรือการเตรียมตัวอย่างไรในครั้งต่อไป อยู่กับปัจจุบัน หลายครั้งเรามักเสียเวลาไปกับการคิดถึงอดีต หรือกังวลกับอนาคตการฝึกอยู่กับปัจจุบัน จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่มากขึ้น ลองฝึกการหายใจลึกๆและสังเกตสิ่งรอบตัวในปัจจุบันตัวอย่างเช่นสังเกตเสียงนกร้อง หรือความรู้สึกของลมหายใจ ค้นหาความหมายของชีวิต ชีวิตแต่ละคนมีเป้าหมายและความหมายที่แตกต่างกันลองถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตนี้มีค่า ตัวอย่างเช่นบางคนอาจพบความหมายในการช่วยเหลือคนอื่นบางคนอาจพบความหมายในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ข้อ 4 สร้างสมดุลในชีวิต การเข้าใจชีวิตไม่ใช่แค่การเข้าใจตนเองหรือคนอื่น แต่รวมถึงการสร้างสมดุลระหว่างทุกด้านของชีวิต สมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว การทำงานหนักเป็นสิ่งดีแต่การให้เวลากับตัวเองและคนที่เรารักก็สำคัญไม่แพ้กัน ลองจัดสรรเวลาสำหรับงานและเวลาสำหรับครอบครัว หรือเพื่อนตัวอย่างเช่นกำหนดเวลางานให้ชัดเจนและไม่นำงานกลับบ้าน สมดุลระหว่างการให้และการรับ การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนทำให้เรารู้สึกดีแต่เราก็ต้องรู้จักรับความช่วยเหลือจากคนอื่นด้วย ตัวอย่างเช่นหากเราช่วยเหลือเพื่อนเราก็ควรยอมรับเมื่อเพื่อนต้องการช่วยเหลือเรา สมดุลระหว่างความฝันและความเป็นจริง การมีเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญแต่เราก็ต้องยอมรับว่าบางสิ่งอาจไม่เป็นไปตามที่หวัง ลองตั้งเป้าหมายที่ท้าทายแต่เป็นไปได้และยอมรับว่าการเดินทางสำคัญกว่าจุดหมาย ข้อ 5 ปิดท้ายด้วยความรักและความเข้าใจ ชีวิตคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยบทเรียนและการเติบโตการเข้าใจตนเองเข้าใจคนอื่น และเข้าใจชีวิตคือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด รักตัวเองก่อน การรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวแต่คือการดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ ลองทำสิ่งที่ดีต่อตัวเองเช่น ออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์และหาเวลาพักผ่อน แบ่งปันความเข้าใจให้คนอื่น เมื่อเราเข้าใจตัวเองและชีวิตมากขึ้น เราก็สามารถเป็นกำลังใจและช่วยเหลือคนอื่นได้ ลองเป็นผู้ฟังที่ดีและให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับคนอื่น ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ทุกวันคือของขวัญลองใช้ชีวิตอย่างมีสติและขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้น การเข้าใจตนเองเข้าใจคนอื่น และเข้าใจชีวิตไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความอดทน แต่เมื่อเราทำได้เราจะพบว่าชีวิตมีความหมาย และสวยงามกว่าที่เคยคิด คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนได้เริ่มต้นการเดินทางสู่ความเข้าใจตนเอง และชีวิตอย่างลึกซึ้ง ขอให้ทุกคนพบความสุขและความสงบในใจ